ดูดวงชาวราศีเมถุน งูร้องโกรธใครมาทำได้กับดวงนี้ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาใครกล้ามาทำดวงชาวราศีเมถุนเอ็งเจอดี นะสิ่งต่างๆต้องย้อนกลับไปสิบเท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสนล้านจักรวาล เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของชาวราศีเมถุนจะต้องเป็นไปได้ด้วยดี แต่ปัญหาต่างๆศัตรูหมู่มารมันมีเยอะอยู่แล้ว นะครับผมงูโกรธมากบ่งบอกถึงเพศโชคชะตาเพศตรงข้ามที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชู และดวงชะตาของท่านถ้าไม่มีการปกปักคุ้มครองรักษา ไม่มีการหนุนนำโชคชะตา จะเป็นไปได้ด้วยยากมาก เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านควรที่จะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว รับโลกนี้มันจะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ในเมื่อการที่ว่าไว้ว่าตีงูต้องตีให้ตายแต่บอกได้เลยว่างูอยู่ข้างท่านท่านจะตีไหมล่ะ ครับผมเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเปรียบเสมือนนะครับผมดาบสองคมบ่งบอกได้เลยว่าแรง ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาขอทำนายว่าดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดีจะเจริญรุ่งเรืองถ้าท่านเชื่อฟังอยู่ในศีลธรรม งูก็ต้องการศีลธรรมแต่ว่าเว้นบางข้อเอาไว้ก็ได้ นั่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ดวงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายมีเงินมีทองเทวดาโอนเงินมาจากสวรรค์ชั้นฟ้า นะครับงูคอยปกปักคุ้มครองรักษา พญานาคเป็นสร้อยสายสังวาลป้องกันเพศภัยให้แก่ท่านดวงแบบนี้ทำไมจะไม่ดีแล้วแต่ศัตรูหมู่มารถ้ามีแล้วมีของดีแล้วมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่ศัตรูหมู่มารก็ยังตามติด เพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องสังเกตในโชคชะตาว่าดวงชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่หรือไม่ครับ เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะมีพระเทวดาประจำตัวนะครับเขาบอกว่าให้คนใส่พระปางวันจันทร์ นะครับเกิดวันจันทร์ใส่วันจันทร์เกิดวันอังคารใส่พระปางวันอังคารเกิดวันพุธใส่วันพุธ นะครับพฤหัสใส่วันพฤหัสศุกร์ใส่วันศุกร์เสาร์ใส่วันเสาร์นะครับผมเสาร์ก็ปางนาคปกใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็แต่ละวันไม่เหมือนกันไงครับปางนาคปกก็เปรียบเสมือนพญานาคที่คอยปกปักคุ้มครองรักษา การเพศภัยคุณไสยมนต์ดำทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถสิ่งไม่ดีจะไม่สามารถเข้ามาก้ำกายได้ เพราะฉะนั้นงูจะโกรธมากนะครับในเมื่อท่านหาดวงชะตาที่เหมาะสมกับดวงท่านแล้วเสริมดวงชะตางูจึงโกรธปราบศัตรูหมู่มารของท่านให้หมดไปสิ้นเพราะฉะนั้นท่านรู้ดวงชะตาแบบนี้ นะผมท่านก็ต้องอยู่ให้เป็นนะของดีทำไมไม่เอามาครูบาอาจารย์ทิ้งก็เอาไว้ให้แล้ว นะผมในเมื่อโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาศัตรูของท่านมาลายหายไปสิ้น มันก็ต้องมาในสิ่งใหม่เพราะว่าคนเราตายแล้วตายอีกตายเท่าเป็นภูเขา นะครับในตำราระบุเอาไว้ว่าตายเท่าภูเขาสิเนรุ สูงเท่ากี่ภพกี่ชาติแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นในทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในดวงชะตาราศีเมถุนดวงชะตานี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแล้วใครมายุ่งกับลูกข้าเอ็งได้เจอดี ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญไปบนสวรรค์ชั้นฟ้าไปหานางฟ้าเทวดาดีกว่า อย่ามาข้องเกี่ยวในระบบชั้นล่างเพราะฉะนั้นในโลกแห่งวิญญาณมันมีวรรณะมันมีแบ่งชนชั้นกันในโลกมนุษย์มีไหมก็มีอยู่นะแต่น้อยกว่าโลกวิญญาณ เพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านท่านโลกวิญญาณนะเปรียบเสมือนงูยังโกรธมากนะผมใครมาแตะต้องตัวท่าน นะผมเพราะฉะนั้นคนที่คิดร้ายจะเกิดอาเพศอาถรรพ์แพ้พ่ายไปเอง นะเขาอาจจะเข้าใจผิดว่าท่านไปแอบทำสิ่งไม่ดีให้กับเขาหรือเปล่ามันไม่ใช่เพราะว่าดวงชะตามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูเหมือนกับคนมีองค์อะครับ คนมีองค์เพียงแค่ท่านไปด่าเขารับรองได้ นะครับเขาไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับเขาไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับแต่ว่าองค์เขาไม่ยอม นะครับผมหรือว่าไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ด่าด้วย แต่ว่าไปอยู่ใกล้ก็ซวยนะ นะครับผมขึ้นอยู่กับเขาจะทำยังไงกับท่าน เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนะครับผมให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นหลีกหนีปลีกวิเวกออกมาดีที่สุดปลอดภัยที่สุดนะครับผมแต่อยู่คนเดียวมันเหงาใช่หรือไม่ถ้าเหงามากมันก็ต้องเข้าไปเสี่ยงในดง พญางู นะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาก็ต้องสังเกตกับทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันดวงชะตาของท่านเป็นยังไงท่านก็ต้องเป็น นะครับต้องดูดวงให้กับตัวเอง นะครับดูดวงว่าโชคชะตาของข้าพเจ้าณเวลานี้ตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่งปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานท่านก็ต้องรีบหายามาเยียวยา ครับหาสิ่งสิ่งบางอย่างมาเยียวยา ครับผมสิ่งไม่ดีมาเยียวยาได้ไหมได้เหมือนกันนะร้ายกับร้ายมาสู้กัน เพราะนั้นท่านจะไปพลังบวกท่านก็ต้องเลือกให้ดีนะครับกราบไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปพลังบวกนะครับไหว้ภูตผีปีศาจไปพลังลบนะครับผมแต่เอาสิ่งใดมาสู้ล่ะ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับศูนย์มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับสิ่งที่ท่านจำเป็นคือปลีกวิเวกไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องเลือกใดทั้งสิ้นนะครับผมกราบไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จบ นะครับผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิด เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ยักษ์สียักษ์คนทันพระนาคาเข้ามาปกปักคุ้มครองรักษาอธิษฐานจิตข้าพเจ้าโดนกลั่นแกล้งปู่ช่วยลูกด้วย ปู่จ๋า ช่วยลูกด้วยนะผมโดนกลั่นแกล้งเรื่องราวต่างๆงูโกรธแล้ว ช่วยปราบประหัตประหารศัตรูหมู่มารให้ข้าพเจ้าหน่อยท่านงู ครับผมสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแต่หมอซันขอพูดให้มันชัดเจนแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังในโชคชะตาดูจากอาเพศฟ้าฝนลมอากาศถ้าท่านจะเชื่อเรื่องดวงชะตาท่านก็ต้องเชื่อเรื่องพวกนี้ ถ้าผมถ้าไม่เชื่อถ้าท่านดูดวงแต่ท่านไม่เชื่อเรื่องพวกนี้มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล่ะเพราะว่าการดูดวงมันก็ต้องเชื่อเรื่องนะมนต์คาถานะผมฟ้าฝนบนอากาศนะเลิกงามยามดีบางคนบอกว่าไม่เชื่อเรื่องงามยามดีแต่ดูดวง นะหมอซันก็งงเหมือนกัน นะผมไม่เชื่อเรื่องเลิกยามยามดีนะผมหลวงพ่อปานวัดบางนมโคท่านก็บอกว่าสำคัญนะเลิกงามยามดี มันเราเชื่อครูบาอาจารย์ของเราอยู่แล้ว เพราะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสังเกตอาเพศอาถรรพ์นับตัวเงินตัวทองมาตัดหน้ารถโอ้โห วันนี้ล่ะ รวยเป็นเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีแต่ว่ามันแล้วแต่คน แล้วแต่โชคลาภจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านหรือไม่แต่มันเป็นสัญญาณสัญลักษณ์จะไม่เชื่อไม่ได้ ครับอาเพศอาถรรพ์หลบเข้าบ้านครับผมฟ้าท้องฟ้าสีแดงครับผมมันแปลกแล้วถอยเข้าบ้านแต่บางทีอาจจะเป็นโชคลาภครั้งใหญ่ก็ได้นะผมบอกถึงความสุขความเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินไปไหนใครรักหนุ่มรักหนุ่มหลงสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคดวงอย่างนี้แบบนี้ใช่ธรรมดาที่ไหนเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลดลจิตดลใจนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย พลิกจากร้ายกลายเป็นดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาจะเลิศรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์อาเพศอาถรรพ์กำลังจะเข้ามาลมฟ้าฝนพายุเข้ามาพัดวูบเข้ามานกอีกาบินตามติดแบบนี้ปิดประตูบ้านเข้าบ้านล็อกก่อนให้เรียบร้อยหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาชาวราศีเมถุน จะรวยรวยรวย นะครับหมอซันจะให้ท่านรวยรวยรวยนะครับนะครับกลุ่มของเราเราจะให้รวยรวยรวยนะใครยังไม่สมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกครับ ครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูทางช่องได้ นะผมสมัครสมาชิกเพื่อดูรายการพิเศษของทางช่องนะครับกดเข้าไปที่หน้าช่องจะเห็นรายการพิเศษ นะครับผมราศีต่างๆนะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นครับครับผมท้ายคลิปเราทำคลิปของราศีเมถุนไปแล้วสำหรับท่านที่รับฟังต่อกันยาวๆเชิญครับ
ดวงชะตาราศีเมถุนประจำเดือน ในช่วงเดือนที่กำลังจะมาถึงนี้ชาวราศีเมถุนจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านของชีวิต โดยเฉพาะในแง่ของการงานและการเงินเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เกื้อหนุนส่งผลให้เกิดโอกาสใหม่ๆ ในการพัฒนาตนเองและสร้างความมั่นคง ด้านการงานและอาชีพ ในช่วงต้นเดือนคุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับโครงการใหม่ ที่มีความท้าทายความคิดสร้างสรรค์ และไหวพริบปฏิภาณของคุณจะโดดเด่น เป็นพิเศษ ทำให้ได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาให้รับผิดชอบงานสำคัญสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจที่มีศักยภาพสูง ช่วงกลางเดือนอาจมีอุปสรรคเล็กน้อยเกี่ยวกับการสื่อสาร ในที่ทำงานแต่ด้วยความสามารถ ในการปรับตัวที่ดีของชาวราศีเมถุน คุณจะสามารถจัดการกับสถานการณ์ได้อย่างราบรื่น ควรใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบและอย่าเพิ่งตัดสินใจในเรื่องสำคัญในช่วงนี้ ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับการนำเสนอผลงานหรือริเริ่มโครงการใหม่ ดวงดาวส่งเสริมให้คุณมีความมั่นใจ และสามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่หากคุณกำลังมองหางานใหม่นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์งาน ด้านการเงินและการลงทุน การเงินในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายในช่วงสัปดาห์แรก เนื่องจากอาจมีรายจ่ายฉุกเฉิน ที่ไม่คาดคิด ควรจัดสรรงบประมาณสำรองไว้เผื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันสำหรับผู้ที่วางแผนลงทุนช่วงกลางเดือน จะมีโอกาสดีๆเข้ามา โดยเฉพาะการลงทุนในสินทรัพย์ระยะยาว รายได้จากการทำงานประจำจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอาจได้รับโบนัส หรือค่าตอบแทนพิเศษ จากผลงานที่โดดเด่นสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวยอดขายจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นในช่วงกลางเดือน โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารเทคโนโลยีหรือการให้บริการ การค้าขายและธุรกิจ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะกับการปรับกลยุทธ์ ทางการตลาด การใช้สื่อสังคมออนไลน์ จะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพลูกค้าใหม่ จะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะผ่านการแนะนำจากลูกค้าเก่า ควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการ เพราะจะมีการแข่งขันที่สูงขึ้น ในตลาดการสร้างความแตกต่างและเอกลักษณ์ ให้กับธุรกิจ จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ สิ่งที่ควรระวังและเตรียมพร้อม หนึ่ง การสื่อสารในที่ทำงาน ควรระมัดระวังการใช้คำพูดและการแสดงความคิดเห็นเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้น สอง การบริหารเวลา อย่าให้ภาระงานที่มากเกินไปส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ควรจัดสรรเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ สาม การตัดสินใจลงทุน แม้จะมีโอกาสดีๆเข้ามาแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจ โอกาสที่จะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนนี้คุณจะได้พบกับโอกาสใหม่ๆ ในการพัฒนาตนเอง และสร้างความก้าวหน้าในอาชีพการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ จะเป็นประโยชน์อย่างมากในอนาคตอาจมีโอกาสได้เดินทางเพื่อติดต่อธุรกิจ หรือเข้าร่วมการอบรมที่จะช่วยเพิ่มพูนความรู้ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานและพันธมิตรทางธุรกิจจะแน่นแฟ้นขึ้น การสร้างเครือข่ายในช่วงนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอาชีพในระยะยาว คำแนะนำเพื่อความสำเร็จ หนึ่ง รักษาความยืดหยุ่นและพร้อมปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลง สอง ใส่ใจในรายละเอียดของงานแต่อย่าจมอยู่กับสิ่งเล็กๆน้อยๆจนเกินไป สาม พัฒนาทักษะการสื่อสารและการประสานงาน สี่ วางแผนการเงินอย่างรอบคอบและสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน ห้า ใช้ความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบในการแก้ไขปัญหา สรุป เดือนจะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีเมถุน การวางแผนที่ดี และการรักษาสมดุลในชีวิตจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จแม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่ด้วยความสามารถในการปรับตัวที่ดีคุณจะสามารถผ่านพ้นและพบกับความสำเร็จที่รออยู่ ให้มั่นใจในศักยภาพของตัวเองและอย่าลืมว่าการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จะนำมาซึ่งโอกาสที่ดียิ่งขึ้นในอนาคตเดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของคุณ ภาพรวม เดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะพบกับการเปลี่ยนแปลงในหลายด้านของชีวิตดวงดาวส่งผลให้คุณมีพลังและความกระตือรือร้นมากขึ้นเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการริเริ่มสิ่งใหม่ๆและพัฒนาตนเอง ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวเมถุนที่มีคู่ครองแล้วเดือนนี้ความสัมพันธ์จะเข้มแข็งขึ้นคุณและคู่ครองจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นการสื่อสารระหว่างกันจะราบรื่นเป็นช่วงที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันอย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องความหึงหวง และความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นได้ คำแนะนำพิเศษ ใช้เวลาคุยกันอย่างเปิดใจและจริงใจ แสดงความรักและความห่วงใยต่อกันสม่ำเสมอ หากิจกรรมใหม่ๆ ทำร่วมกันเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นให้ความสัมพันธ์ หลีกเลี่ยงการนำปัญหาจากที่ทำงานมาระบายกับคู่ครอง ด้านความรักคนโสด ชาวเมถุนที่โสดจะมีโอกาสพบเจอคนพิเศษ ในช่วงกลางเดือน โดยเฉพาะในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้หรือการทำงานคุณจะรู้สึกประทับใจในความฉลาดและไหวพริบของอีกฝ่ายดวงดาวชี้นำให้คุณเปิดใจรับความรักใหม่ที่กำลังจะเข้ามา คำแนะนำพิเศษ กล้าที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ ไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจในเรื่องความรัก ให้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไป ระวังการหลงเชื่อคำหวานจนเกินไป จุดที่ควรระวังในเรื่องความรัก หนึ่ง การตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปอาจนำมาซึ่งความผิดพลาด สอง ความคิดที่สับสนและลังเลใจอาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ สาม การสื่อสารที่ไม่ชัดเจนอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด คำแนะนำเพื่อเสริมดวงความรัก สวมเสื้อผ้าโทนสีเหลืองหรือสีส้มเพื่อเสริมเสน่ห์ ทำบุญหรือทำความดีในวันพุธ จัดบ้านหรือที่ทำงานให้เป็นระเบียบเพื่อเสริมพลังงานด้านความรัก มันดูแลสุขภาพและรักษาความสดใสของตัวเอง เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีเมถุน ในการพัฒนาความสัมพันธ์ทั้งคนที่มีคู่และคนโสดขอเพียงใช้สติในการตัดสินใจและเปิดใจรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต